สวัสดีครับคุณลูกค้า D-Max สี่ ประตู X Series D-Max สี่ ประตู X Series วันนี้มาปูพรม เก้า ดี สอง ชั้น วี ไอ พี นะครับ กับทางร้านชัยประสิทธิ์ออโต้นะครับ ร้านตั้งอยู่ในตลาด เอ ซี สายไหมนะครับ คุณลูกค้า ร้านตั้งอยู่ในตลาด เอ ซี สายไหมนะครับ ถนนสายไหมครับคุณลูกค้านะฮะปักหมุดมาได้เลยครับ ตลาด เอ ซี สายไหมนะครับ ขับรถมาด้านหลังได้เลยครับ ติดอยู่ติดกับเคอรี่นะครับคุณลูกค้านะเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับคุณลูกค้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะโทรเข้ามาจองคิวติดตั้งโทรเข้ามาสอบถาม รายละเอียดของพรมปูพื้นรถยนต์ ห้า ดี เก้า ดี ราคาส่งของเราได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ครับคุณลูกค้า โทรเข้ามาได้เลยสอบถามรายละเอียดกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ นะหรือว่าลูกค้าจะแวะเข้ามาดูสินค้าก่อนนะครับ คุยกันก่อนนะครับ วันนี้ไม่ซื้อวันหน้าก็ค่อยมาซื้อได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ทางร้านยินดีบริการนะครับ คุณลูกค้าครับ ตัวนี้นะครับ D-Max X Series สี่ ประตู สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นหนังแคปล่า สีดำเดินด้ายสีแดงนะครับ หนังแคปล่าสีดำเดินด้ายสีแดงครับคุณลูกค้า ถ้าเป็นคุณสมบัติเด่นของหนังแคปล่าก็คือจะเป็นหนังลายถักนะครับนะส่วนใยดักฝุ่นนะครับ เลือกเป็น สีดำนะครับ คุณลูกค้า สวยครับ D-Max ต้องบอกว่า D-Max D-Max Generation ใหม่เนี่ย ต้องบอกว่าทางร้านปูทุกวันนะครับ นะฮะ ทางร้านปูทุกวันขายดีมากตัวนี้นะครับ นะฮะขายดีมากๆเลยครับ D-Max สี่ ประตู D-Max Cab นะฮะตัว Generation สองพันยี่สิบ นะครับ แต่ตัวนี้ลูกค้าแต่งสวยจริงๆ นะฮะแต่งมาครบ full option มี เบ้ากันรอยมือจับ มีมือครอบมือจับนะครับนะฮะ
ขออนุญาตลูกค้าครับ
ครบชุดเลย นะฮะโอ้โหมีฝาครอบฝาถังด้วยเป็นลาย Kevlar สวยงามมาก สวยงามทีเดียวครับนะฮะอันนี้ครอบไฟท้ายใช้เป็น Kevlar ลายน้ำอู้แต่งสวยครับ ลูกค้าแต่งรถสวยแต่งแล้วไม่รกแต่งรถแต่งแล้วดูดีครับ แต่งแล้วดูดีมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ คุณลูกค้า นะฮะ เรามาดูด้านหน้ากัน อืมแต่งสวยมากเลยครับคันนี้ นะครับอ่ามีใส่หุ้มพวงมาลัยมาด้วยนะครับ นะฮะนี่ด้านหน้าครับคุณลูกค้า นะฮะ สวยไหมครับคุณลูกค้า D-Max สี่ ประตู สองพันยี่สิบ ครับ นะฮะถ้าท่านลูกค้าท่านใดประทับใจในงานบริการของเรานะครับ นะฮะก็เชิญแวะเข้ามาคุยกันได้นะครับ ตลาด เอ ซี สายไหมนะครับ ถนนสายไหมครับคุณลูกค้า นะฮะปักหมุดมาเลยครับ ตลาด เอ ซี สายไหมครับผม หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดโทรมาพูดคุยกันก่อนนะครับ นะฮะเรายินดีบริการนะครับคุณลูกค้านะฮะ เรายินดีบริการนะครับ สวยครับ D-Max สี่ประตู สองพันยี่สิบ นะฮะ คลิปนี้ทางร้านขอพอไว้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ร้านก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับคุณลูกค้านะฮะ ครับผม สนใจก็เข้ามาสอบถามเข้ามาดูกันก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับคุณลูกค้า ขอบคุณครับ